หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ท่านเคยเผชิญกับพญานาคในที่ต่างๆ ท่านบอกว่าพญานาคเป็นเทพชอบฟังเทศน์ฟังธรรมยามค่ำคืน ท่านเคยเทศน์ให้เหล่าพญานาคฟัง พวกเขาจะมาในรูปของมนุษย์ชายหญิง เมื่อฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วมีความสงสัย พวกเขาจะสอบถามจนเข้าใจ เพราะพญานาคฝักใฝ่ในธรรมะเพื่อสะสมบุญ พวกเขาอยากเกิดเป็นมนุษย์ เพราะถือว่าเกิดเป็นมนุษย์นั้นง่ายต่อการสะสมบุญบารมีเป็นอย่างมาก พระอริยสงฆ์อย่างหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ท่านว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นนับว่าประเสริฐยิ่ง ไม่ควรจะเพิกเฉยต่อการทำความดีให้มากๆ ควรสะสมบุญให้ตัวเอง ด้วยบุญบารมี คือสิ่งที่บ่งชี้ให้มนุษย์ได้พบภพภูมิที่ดีกว่า เพราะธรรมะเป็นแนวทางให้พ้นทุกข์ บารมีแห่งบุญจะทำให้มนุษย์ที่ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสได้จุติในภพภูมิที่ดี คือเกิดในตระกูลดี ฐานะร่ำรวย และเป็นคนดีมีสุขภาพแข็งแรง รูปร่างหน้าตา